This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครบัญชีของ จี ที เอ นะครับนะผมก็เพิ่งโหลดมาสดๆเหมือนกันมาอันดับแรกนะครับ มันจะเข้าหน้านี้ใช่ไหมก็อีเมล password อันนี้เนาะก็ให้ทุกคนกดตรงนี้แล้วกดตรงนี้แล้วกด next ใส่อีเมลไปนะครับนะ อันนี้ผมขออนุญาตเบลอร์นะครับนะเป็นอีเมลส่วนตัวเนาะอันนี้คือดูเพื่อนผมบอกว่าให้พิมพ์อย่างเดียวห้าม copy นะทุกคนผมก็จะไม่ copy อ่ะโอเค อันนี้นะครับนะจะเป็นใส่ password เนาะเดี๋ยวผมอันนี้ผมขอไม่เบลอ password นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามันสมัครยังไงเนาะสมมติว่าผมจะเอาเป็นเอ่อนารูโตะเฮ้ยตัวเล็กนาต้องมีตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับนะ แล้วก็นารูโตะแล้วก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ อย่างชื่อชื่อตัวเองใช่ไหมอย่างที่ผมจะชื่อว่าภูมินี่แล้วก็เติมเลขไปนิดๆหน่อยๆครับ แล้วคนต้องพิมพ์แล้วก็กดตรงนี้นารูโตะแล้วภูมิ แล้วก็หนึ่งก็สองนะครับ แค่มีตัวใหญ่แล้วก็ให้มันสีเขียวเนี้ยให้มันได้ แล้วก็ให้เป็นตัวเลขนะครับนะ nickname ก็ชื่อเล่นนะครับจะชื่อเล่นเป็นอะไรก็ทุกคนก็เขียนไป ปีผมแนะนำให้โอเคใส่มั่วได้นะครับนะสองพันแล้วก็ September แล้วก็เป็นนี่อันนี้ผมเกิดนี้นะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นพศนี้นะหรือจะตั้งเป็นแบบนี้ก็เลยก็ได้นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ต่อไปก็ทำการกดตรงนี้ แล้วก็กด next ได้เลย เข้าด้านนี้นะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เอ่อปั๊บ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 ก็กด create account ได้เลย email visit thank you for joining ตอนนี้เอ่อขอบคุณมากที่เหมือนขอบคุณมากสำหรับการเข้าสู่สมัครนะครับ ก็ให้เข้าที่อีเมลแล้วมันจะแจ้งเตือนมาที่อีเมลเรานะครับ แล้วทำการกดเหมือนกดยอมรับอีเมลครับว่าอ๋อใช่อีเมลนี้ของผมจริงๆอ่ะนี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะทำการกดไปรอโหลดมาหนึ่งนะเอ่อ email is ได้ละได้แล้วทุกแสดงว่าจะบอกว่า link your Steam account อ่ะ link account อันนี้ผมจะลิงก์กับ Steam นะทุกคนครับทำการเข้ามาใน Steam นะ กดคลิกซ้ายตรงนี้ กด add กด manager แล้ว ซี ดี key นะครับ นี่เราก็จะได้ key อันนี้มานะ ทุกคนก็ทำการ copy ออกมาเลยนะครับนะ แล้วก็มาใส่นี้ นี่ผมขออนุญาตเบลอนะ แล้วก็ทำการกดเช็คครับ นี่เรียบร้อยก็ใช้ได้นะครับนะ ก็กด I understand <coughs> กดรีดีโอเคครับ อันนี้ก็ได้นะครับนะก็ทำการกดปิดไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย โหลดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห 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 นี่ อะไรเนี่ย นี่ก็ทำการรอแป๊บนึงนะครับ มันก็อธิบายว่าเราต้องอายุมากกว่า สิบสาม ปีในการเล่นเกมนี้นะครับ อันนี้ผมเผลอเปิด อ่า แอปไฮไลท์วาโลทิ้งไป เชี่ยเล่นในจอยได้ด้วย แค่นี้ทุกคน ผมก็แค่นี้แหละ เสร็จเลยนะครับ แค่นี้ทุกคนเขาก็ทำการสมัครได้เรียบร้อยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.